บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงเสมอเรื่องนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องทบทวนเสมออัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานซูเราะห์ลุกมานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนะวะอดัลลอฮิฮักแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์เป็นจริงอายะนี้ได้พูดถึงวันกิยามะห์ว่าสัญญาว่าวันกิยามะห์การตอบแทนความดีและความชั่วเนี่ยจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนแล้วก็อย่าให้ชีวิตในดุนยามาหลอกลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับวัน กิยามะห์แล้วก็อย่าให้จอมหลอกลวงคือชัยฏอนมาหลอกลวง เกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดดังนั้นเรื่องนี้เราจำเป็นต้องกลับมาทบทวนถ้าเราไปดูในอัลกุรอานนะ อายะใดก็ตามที่เราสัญญาเอาไว้บางเรื่องเนี่ยสัญญาเช่นดูอาอัลลอฮ์บอกอุดอูนีอัสตยิบละกุม จงดูอาต่อข้าและข้าจะตอบรับ ซึ่งหลายครั้งที่เราดูอาแล้วเราเห็นผลลัพธ์ทันทีอันเนี้ยผมว่าอัลลอฮ์สามารถที่จะตอบรับในทุกดูอาของเราได้แน่นอน นะฮะแต่ว่า สำหรับคนที่ได้ดูอาครั้งแรกๆถ้าพี่น้องสังเกตนะ อัลลอฮ์ตอบรับ แต่บางครั้งอัลลอฮ์ก็ไม่ตอบรับ ถามว่าการที่อัลลอฮ์ไม่ตอบรับเนี่ย ไม่ใช่เพราะอัลลอฮ์ไม่ตอบรับ หรือการที่อัลลอฮ์ตอบรับ ดูอาของเราเนี่ยที่ผมเข้าใจว่าอัลลอฮฺอาลัม เราจะได้มั่นใจโดยเฉพาะคนที่เพิ่งมาดูอาหรือว่า อะไรครับ ต้องการกำลังใจ ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาเนี่ยเป็นความจริงอัลลอฮ์ก็ตอบรับดูอาวัลลอฮุอาลัมที่ผมเข้าใจแบบนี้นะ เราต้องการที่จะให้กำลังใจกับคนที่เริ่มมาดูอา แต่บางคนที่เขา บางทีดูอา และยังไม่ถูกตอบรับในหลายๆครั้งเนี่ย ไม่ได้หมายถึงอัลลอฮ์ไม่ตอบรับไม่ได้หมายถึงอัลลอฮ์ ไม่ ต้องการให้กำลังใจกับเรา วัลลอฮุอาลัมนะแต่อัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เราไม่เลิกดูอา เพราะดูอาก็คือการสนทนากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตอบรับอยู่แล้วอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมจะหยิบมาให้กับพี่น้องทุกคนที่ชมคลิปนี้เนี่ยว่าอินนะวะอะดัลลอฮิฮัก สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้ในอัลกุรอานมันเกิดขึ้นจริงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นความดีถ้าใครทำได้แบบนี้ได้สิ่งที่ดีหรือเป็นความชั่วที่ทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดความทุกข์ใจหรือเกิดสิ่งที่ไม่ดีงามตามมาเนี่ยสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นจริงเสมอ นั้นเมื่อเราทราบเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก แล้วก็หาหลักฐานที่มันประจักษ์ถ้าพี่น้องได้ศึกษาอัลกุรอานอย่างใคร่ครวญและเอา มาเห็นในนำเอาเนื้อหากุรอานเนี่ย มาเชื่อมโยงกับชีวิตของเราเราก็จะเห็นว่า สิ่งที่เราพูดเนี่ยจริงเสมอ เพียงแต่ว่าบางจังหวะเราไม่ทันคิด บางจังหวะเราไม่ทันระวังตัว ทำให้เราอาจจะมองข้าม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันสอดคล้องกับอัลกุรอานทั้งสิ้นเลยอย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบก็คือ อัลลอฮ์บอกวะลาตักรบุซซินาพวกเจ้าอย่าได้เข้าใกล้ซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซะบีลา มันคือสิ่งลามกและเป็นหนทางชั่วร้ายแล้วดูอายะนี้อัลลอฮ์พูดเป็นความจริง คนที่จะเชื่อ และออกห่างจากซินาเราก็จะปกป้องเขาให้พ้นจากสิ่งลามกแล้วก็หนทางอันเลวร้าย แต่บางครั้งเนี่ยหรือบางคนอาจจะไปประสบ กับซินานะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก พอประสบแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นว่ามันเป็นสิ่งลามกจริงๆตามที่อัลลอฮ์บอก และมันนำสู่หนทางอันเลวร้ายจริงๆตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือสำหรับคนที่ประสบกับเรื่องเนี้ย เขาก็จะสัมผัสถึงข้อเท็จจริงที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มีเงื่อนไขคือเขาต้องกลับหาอัลกุรอานเนี่ยดังนั้นไม่ว่าชีวิตของเราจะอยู่ใน แดนบวกหรืออยู่ในแดนลบก็ตามแต่ถ้าเรากลับเข้าหาอัลกุรอานก็จะพบว่าสิ่งที่อัลลอฮ์พูดเอาไว้เนี่ยเป็นจริงเสมอ นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นคลิปที่ผมอยากจะฝากว่าให้เรากลับเข้าหาอัลกุรอานและพยายามที่จะโยงเนื้อหาจากอัลกุรอานเนี่ย มาในสภาพความเป็นจริงที่เราประสบเนี่ย ในเรื่องใดก็ตามทุกกุรอานเนี่ยมีบอกทุกเรื่อง ในสิ่งที่มนุษย์จำเป็นจะต้องใช้นะฮะดังนั้นเมื่อเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราพูด เป็นความจริงสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ทำให้เรามั่นใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ โกหก เราอย่างแน่นอนแล้วสิ่งที่พระองค์พูดเนี่ยว่ามันอัสดะกุมินัลลอฮิกีลาใครจะพูดได้จริงมากกว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดก็เลยอยากจะฝากตรงนี้ว่าให้เรากลับเข้าหาอัลกุรอานหนึ่งนะข้อที่สองก็คือเมื่อเรากลับเข้าหาอัลกุรอานแล้วโยงเนื้อหาจากอัลกุรอานเนี่ยมาในชีวิตของเราส่วนใครต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยผมกำลังทำหนังสือนะตอนนี้เนี่ยเข้าโรงพิมพ์แล้วนะครับชื่อว่า คู่มือใคร่ครวญอัลกุรอาน เพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงนี้เราจะได้มีชีวิตที่ผูกพันกับอัลกุรอานจริงๆพี่น้องก็ศึกษากุรอานกันอยู่แล้วอินชาอัลลอฮ์แต่ว่าเราจะใคร่ครวญอย่างไรตามเป้าประสงค์ที่เราได้ส่งกุรอานมาให้เป็นธรรมนูญชีวิตของเรา ให้เรา ได้ใคร่ครวญกุรอานแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตหนังสือเล่มนี้ถ้าใครสนใจนะราคารวมส่งเนี่ย 2,000 บาทแต่ว่าช่วงนี้ยังเปิดราคาพิเศษอยู่นะฮะจริงๆเนี่ยผมรับ100คนแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเกิน100มา ระดับหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้ถ้าใครยังสนใจนะยังได้ราคาพิเศษ1250พี่น้อง CF มาว่าต้องการหนังสือเล่มนี้1250อินชาอัลลอฮ์ทีมงานได้ติดต่อกับหนังสือกำหนดออกอินชาอัลลอฮ์ปลายชะบานหรือว่าต้นรอมฎอนนะครับก็อยากจะให้ออกมาเร็วที่สุดพี่น้องจะได้นำไปใช้ในเดือนรอมฎอนได้ทันทีครับใครสนใจพี่น้อง CF 1250ได้เลยครับ หนังสือคู่มือใครควรกุรอานแล้วก็ผมพิมพ์มาจำนวนจำกัดพิมพ์ไม่มากหมดแล้วก็คือหมดเลยถ้าใครสนใจตรงนี้เนี่ยต้องการจะให้รอมฎอนนี้ใกล้ชิดกับอัลกุรอานมากขึ้นพี่น้องพิมพ์ CF 1250มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์